สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับแน่นอนครับใส่เสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแบบนี้นะครับก็ต้องไปพูดถึงเกมที่จะลงเตะกันในค่ำคืนวันนี้หน่อยนะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับแมนยูก็มีโปรแกรมที่จะลงเตะนะครับเกมพรีเมียร์ลีกจะต้องบุกไปเยือนทางเลสเตอร์ซิตี้ที่ King Power Stadium นะครับจะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรง ความพร้อมหลักๆของแมนยูในวันนี้นะครับไปดูกันเลยครับนักเตะอย่างราฟาเอลวารานครับเกมนี้ไม่สามารถลงเล่นได้แน่นอนนะครับเจ็บจากโปรแกรมทีมชาตินะครับแล้วก็อาจจะเจ็บหลายเกมด้วยนะครับแต่ขอให้มีปาฏิหาริย์นะครับช่วงนี้ถือว่าเจอทีมยากๆทั้งนั้นเลยนะครับส่วนอีก2คนนะครับนักเตะอย่างเฟร็ดและก็เอดิสันคาวานี่นะครับก็อาจจะได้พักในเกมนี้นะครับเพราะไปลุยโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกมาครับโซนอเมริกาใต้นะครับก็เดินทางกลับมาถึงหลังจากคนอื่นนะครับอาจจะได้พักในเกมนี้นะครับซึ่งแฟนแมนยูบอกว่านี่อาจจะเป็นข่าวดีก็ได้นะที่เฟร็ดอาจจะได้พักไปนะครับก็ว่าอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าผลงานจะดีหรือเปล่านะครับส่วนคนอื่นๆที่เหลือครับข่าวดีวันนี้ครับนักเตะอย่างมาคัสแรดฟอร์ดก็ให้สัมภาษณ์แล้วนะครับบอกว่าผมพร้อมนะครับผมพร้อมแล้วครับที่จะลงเล่นในเกมนัดนี้นะครับก็ต้องดูว่าจะสามารถช่วยทีมได้มากน้อยขนาดไหนนะครับเช่นเดียวกับนักเตะอย่างแฮร์รี่แม็กควายนะครับโซชาก็บอกว่าอาการดีขึ้นตามลำดับเกมนี้มีลุ้นด้วยนะที่จะลงสนามลงเล่นนะครับ ฟอร์มโดยรวมนะครับของแมนยูก็ถือว่าเกมล่าสุดก็เพิ่งจะเสมอกับเอเวอร์ตันมานะครับในก่อนที่จะไปเบรกทีมชาตินะครับ ถ้ามาดูที่ฝั่งของเลสเตอร์นะครับผลงานฤดูกาลนี้นะครับถือเป็นฤดูกาลที่ออกสตาร์ทได้อย่างย่ำแย่เลยนะครับผลงานไม่ดีนะครับ4เกมหลังสุดนะครับพวกเขาไม่ชนะใครเลยครับ แพ้ไป2เสมอไป2นะครับนี่ถือเป็นสถิติที่เลวร้ายที่สุดนะครับในยุคของเบรนแดน ร็อดเจอร์นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับร็อดเจอร์คุมทีมมาในการเล่นเกมลีก4นัดอย่างน้อยๆเลสเตอร์ต้องมีชนะบ้างนะครับอย่างน้อยๆ1เกมจาก4เกมนะครับก็ถือว่าโดยรวมฤดูกาลนี้ฟอร์มเลสเตอร์ยังไม่ดีปัญหาหลักๆของเลสเตอร์ที่เจอนะครับนักเตะที่ตัวที่พอเป็นความหวังให้กับทีมได้นะครับอย่างทางฮาวิบานะครับหลังจากหายจากการบาดเจ็บกลับมาก็ยังไม่ดีเหมือนเดิมนะครับฟอร์มยังไม่เข้าฝักนะครับส่วนอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับที่มีปัญหาเป็นอย่างมากในตอนนี้คือเกมรับโดยเฉพาะซักล่าโชยุนชูนะครับถือว่าเป็นนักเตะที่เคยแข็งแกร่งมาก่อนหน้านี้ครับแต่ฤดูกาลนี้นะครับไม่รู้ว่าความมั่นใจนี้เก็บไปลืมไว้ที่ไหนนะครับถือว่าเป็นเกมรับที่ยังไม่สามารถไว้เนื้อเชื่อใจได้นะครับและก็ทางเบรนแดน ร็อดเจอร์เองก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับนี่ถือเป็นจุดสำคัญเลยครับของเลสเตอร์ในฤดูกาลนี้ที่ทำผลงานไม่ดีนะครับส่วนกองหน้าอย่างเจมี่วาร์ดี้นะครับก็ถือว่าเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าทีมจะผลงานไม่ดีแต่ว่าฟอร์มโดยรวมของวาร์ดี้ก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับก็ยังยิงได้เรื่อยๆนะครับ วัดฟอร์มกันในวันนี้นะครับ แมนยูบุกมาเยือนเลสเตอร์ที่ King Power Stadium แมนยูก็ถือว่าพกสถิติที่ยอดเยี่ยมมาเลยนะ 15 เกมในการเจอในเกมพรีเมียร์ลีกครับแมนยูแพ้เลสเตอร์ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับนัดเดียวจริงๆนะแล้วก็เกมเยือนแมนยูถือว่าทำผลงานได้ดีอยู่แล้วนะครับในการเล่นเกมพรีเมียร์ลีกเพราะว่าไม่แพ้ใครมาแล้ว 29 นัดติดต่อกันนะครับเป็นสถิติสูงที่สุดของพรีเมียร์ลีกณขณะนี้อยู่นะครับเอาเป็นว่าโดยรวมครับฟอร์มแมนยูครับตอนนี้เกมรุกก็ผลงานดีหลายคนนะครับในการเล่นโปรแกรมทีมชาติโรนัลโดก็เพิ่งยิงแฮตทริกมานะครับจาดอนซานโชสามารถทำ2แฮตทริกได้ในเกมเจออันดอร่าบรูโน่ก็เพิ่งยิงมาในเกมนัดล่าสุดครับทั้งยิงทั้งจ่ายป็อกบาก็เพิ่งจะเป็นแชมป์ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกมานะครับโดยรวมวันนี้ผมก็ถือว่าแมนยูก็ดูเหนือกว่าทางเลสเตอร์ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็แรดฟอร์ดก็หายจากการบาดเจ็บกลับมาเอาเป็นว่าบุกไปเยือนเลสเตอร์วันนี้ครับเชื่อว่าแมนยูอย่างน้อย1แต้มมีแน่นอนแมนยูจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับและมีโอกาสลุ้นถึงหน้า3แต้มได้ด้วยนะครับเพราะว่าเลสเตอร์ฤดูกาลนี้ก็ไม่ได้ดีเหมือนกับฤดูกาลก่อนๆหน้านี้นะครับดังนั้นสายเชียร์เชียร์แมนยูไปได้เลยนะครับถ้าสมมุติว่าแมนยูเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวไม่ต้องมาด่าผมนะครับด่าโอเล่กูน่าโซชาได้เลยนะครับเลสเตอร์ทีมไม่ดีแบบนี้นี่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วนะครับที่แมนยูจะใช้เรียกความมั่นใจกลับมานะครับดังนั้นเกมนี้แมนยูต้องเก็บ3แต้มให้ได้สถานเดียวนะครับเอาละครับนี่ก็คือทั้งหมดของ EP นี้นะครับใครชอบก็กดไลค์ผมด้วยนะครับถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกด unlike นะครับแล้วก็ฝากช่องโฟนตุง Channel ไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ